สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นการหัดเขียน Delphi อี พี ที่ เก้า แล้วนะครับ ก็มีเวลานะครับ ก็มาทำคลิปกันครับ วันนี้นะครับเราจะมาว่าด้วยเรื่องวันที่และเวลานะครับ ซึ่งใน Delphi นี้ถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้นี่จะหงุดหงิดนะครับหงุดหงิดมาก เพราะว่าวันที่และเวลาเนี่ยมีข้อปลีกย่อยนิดนึงนะครับ พอจะทำให้เราหงุดหงิดได้ใน Delphi เองนะครับก็จะมีข้อมูลอยู่หลายประเภท มันเหมือนกับภาษาอื่นนะครับ ก็มีข้อมูล string ข้อมูล integer นะครับ ข้อมูล float ข้อมูล double นะครับแต่ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยค่อนข้างปัญหาน้อยนะครับ ยกเว้นข้อมูลนี้ครับ ข้อมูลวันที่และเวลานะครับ เรามาดูกันเลยครับใน Delphi ว่ามันมีข้อปลีกย่อยยังไงนะครับ ผมก็จะเปิด Delphi ขึ้นมาครับนะเดี๋ยวผมสร้างโปรเจกต์ใหม่เลยนะครับ เรื่องวันที่นะครับก็ได้ได้พูดไปใน อี พี ก่อนๆแล้วนิดนึงเรื่องของอ่า Calendar นะครับ Calendar ได้ได้พูดไปแล้วนิดนึง แต่ว่าก็ยังไม่ละเอียด วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันที่ในใน Delphi นะครับเกี่ยวข้องถ้าเกี่ยวข้องกับ Component นะครับ ก็จะมี สอง ตัวก็คือ Calendar นะครับ Calendar นะครับ Calen Calendar นะครับอ่าปั๊บนี่นะครับกับ Date Time Picker นะครับ Date Time Picker ครับ ก็จะเกี่ยวข้องหลักๆอยู่ สอง อันนะครับอ่าก็จริงๆคืออันเดียวกันนะครับ ต่างกันที่การ display การแสดงนะครับว่าให้แสดงแบบไหนนะครับอ่าคราวนี้มันจะมีปัญหาต่อว่าอ่าจะเห็นว่าวันที่ สอง อันนี้ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นมีนาคม อันนี้เป็นสามนะครับเรื่องเดือนนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเริ่มสับสนนะครับในการกรอกนะครับ user ผู้ใช้จะเริ่มสับสนแล้วว่าจะกรอกยังไง แล้วก็ถ้าจะหาความแตกต่างของเวลาจะหายังไง เมื่อมันเป็นวันที่จะเอาอะไรลบอะไรนะครับ เรามาดูก่อนว่าจริงๆแล้วนะครับ ยังมีใน Delphi ยังมีตัวหนึ่งที่ที่สำคัญก็คือ timer นะครับ timer เป็นอยู่ใน system timer นะครับ ก็คือนาฬิกานะครับ อันนี้นาฬิกา อันนี้ปฏิทินนาฬิกานะครับ ก็เกี่ยวข้องนะครับ ผมลองกด เอฟ สิบสอง ดู หลังจากที่ผมวางลงไปนะครับ แล้วก็จะมีขีดเส้นใต้แดงๆ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ว่าแสดงว่ายังยังไม่ถูกต้องนะครับ ผมกด Ctrl เอฟ เก้า นะครับ พอกด Ctrl เอฟ เก้า เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะ compile นะครับ แล้วเพิ่มขึ้นมาอีกอ่าเป็น วี ซี แอล ดอท เอ็กซ์เท็น นะ extend control แล้วก็ com control นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาใน use นะครับ ในช่องของ library ที่เป็น use นะครับถูก use เข้ามา นั่นก็แสดงว่าในเรื่องของเวลานี้ต้องใช้อ่า library ตัวนี้นะครับ ก็เลยต้อง use เข้ามานะครับ แต่ก็ยังไม่พอ ยังขาดอะไรอยู่ เดี๋ยวค่อยๆไปดูกันครับ เวลานะครับอ่าในในโปรแกรมของเรานะครับอ่าในถ้าเป็น date time picker นะครับ เราสามารถนะอ่าตั้งรูปแบบของ date time picker ได้หลายแบบ มาดูที่ property นะครับ format นะอันแรกก็คือ format format อ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่าเป็น date date format นะครับ default นะครับ มันก็จะเป็นอ่า df คือ date format short นะครับ เป็นรูปแบบสั้นนะครับ ถ้าเราจะเอา long เราก็แบบนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นคล้ายๆอันนี้แล้วนะครับ คล้ายๆอันนี้แล้วอ่านอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะให้แสดง checkbox ได้ตรงนี้ด้วยนะครับ checkbox นะครับ เราก็ให้มาที่ property show show checkbox ตรงนี้นะครับนะครับอ่าก็จะมี checkbox ข้างหน้า นั่นหมายความว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้วันที่อันนี้นะครับ ถ้า checkbox ขึ้นก็แสดงว่านะเราใช้วันที่นะครับ จะต่างกันตรงที่ค่า null นะครับ ค่า null คือค่าที่ไม่มีวันที่ คือไม่รู้ว่าวันที่อะไรนะครับ เมื่อไม่รู้ว่าวันที่อะไรเนี่ยอ่าก็จะเก็บอ่าเป็นค่า null หรือเป็นศูนย์นะครับก็ได้นะครับทำให้ตัวตัวนี้มีความหมายมากสำหรับการเก็บข้อมูลนะครับอ่านี่คืออ่า Date Time Picker นะครับ นอกจากนั้นก็ยังสามารถที่จะแสดงอะไรได้หลายอย่างนะครับ แต่ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ อ่าส่วน Calendar ตัวนี้นะครับ ส่วน Calendar ตัวนี้ก็ก็มีคล้ายๆกันกับ Date Time Picker เพียงแต่ว่าจะแสดงอะไรครับ แสดงทั้งเดือนนะครับ วันที่วันที่ทั้งเดือนออกมาแล้วก็ ส่วนเดือนกับพศหรือคศก็อยู่ด้านบนนะครับ คุณสมบัติที่สำคัญที่เราจะต้องรู้นะครับ ในตัวนี้ก็คือเรื่องของ multi selection ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้า multi selection เราเลือก ได้หลายวันที่นะครับ โดยปกติเราจะเลือกได้ เดือนเดียว นะครับอ่าเดือนเดียวเออวันวันเดียวนะครับในหนึ่งเดือน นะครับ อันนี้นะ นอกจากนั้นทั้งสองอันก็ที่สำคัญอีกอย่างก็คือ max date กับ min date นะครับ max date นะ เช่นเราต้องการให้แสดงวันที่นะครับ max date ก็คือไม่เกินวันที่ปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เราก็ใช้ max date หรือ min date ก็คือ ห้ามแสดงวันที่ย้อนหลังเกินเท่านั้นเดือนเดือนเท่านั้นปีอะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะกำหนดบังคับไว้ ไม่ให้ผู้ใช้สามารถเลือกได้นะครับอย่างนี้ เป็นเรื่องของ Calendar และก็ Date Time Picker ส่วน Timer นะครับเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ที่ไม่เกี่ยวกับวันที่และ Timer นี่จะเป็นตัวนะเป็นตัว จับเวลา นะครับ จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตามจังหวะที่เราตั้งนะครับ ก็เราให้ให้เรานึกถึงนาฬิกาจับเวลา นะครับ นาฬิกาจับเวลาของนักกีฬาจะไม่มีวันที่ใน Delphi เนี่ยนะ ไม่เกี่ยวกับวันที่แล้วก็เริ่มจากศูนย์นับไปเรื่อยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแต่จังหวะการนับนะครับ จังหวะการนับเนี่ยจะเริ่มนับอ่าทุก เท่าไหร่เนี่ยก็คือค่า interval ตรงนี้นะครับ โดยมีหน่วยเป็น millisec interval เป็น หนึ่งพัน millisec ก็คือ อ่าหนึ่งพัน มิลลิวินาทีเนี่ยนะครับ ก็คือหนึ่งนาหนึ่ง หนึ่งวินาทีนั่นเอง นะครับ ถ้า หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่ง วินาที หนึ่งพัน millisec ก็คือ หนึ่ง วินาที ถ้าเราจะ หนึ่ง วินาทีให้จับเวลา สอง ครั้งเราก็ใส่ ห้าร้อย นะครับ ส่วนอีก property หนึ่งที่สำคัญก็คือ enable ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น true ก็แสดงว่านาฬิกาทำงาน ถ้าเป็น false ก็หยุดทำงานนั่นเองนะครับ ที่สำคัญนะครับ นอกจากนั้นนะครับนาฬิกาเนี่ยนะครับ ยังมีอีเวนต์อย่างหนึ่งว่า on timer on timer นะครับ ตรงนี้ถ้าเรา double click เข้ามาก็จะเกิด procedure หนึ่งที่อยู่บนฟอร์มนะครับ เป็น timer timer นะครับ timer หนึ่ง timer นะครับ อีเวนต์นี้จะเกิดเมื่อนาฬิกานั้นเดินทุกครั้งที่นาฬิกา เดินนะครับ ก็จะทำเกี่ยวทำคำสั่งในนี้นะครับ คือ timer นะครับอ่า คราวนี้เราจะใช้ยังไง มันมีปัญหายังไงนะ สมมุติว่าผมอยากรู้ว่า วันที่ใน calendar นี้นะครับ กับวันที่นี้ต่างกันกี่ปี จะทำยังไงนะครับ เออ จะทำยังไง จะทำยังไงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นตัวเลขธรรมดาก็เอาตัวนี้ตั้งถูกไหมครับ เอาลบด้วยตัวนี้นะ แค่นั้นเองนะ แต่ว่าในในของวันที่เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีหลายส่วน มีส่วนวันที่เดือนปี แล้วจะเอาไหนลบอันไหนล่ะ อันนี้ไม่มีคำตอบ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะดูนะครับ ผมกด เอฟ สิบสอง นะครับ แล้วก็ use นะครับ use นะ use เข้ามา use library เข้ามาอีกอันหนึ่งนะครับ คือ date util ครับ แล้วก็จบประโยคด้วยนะครับ date util ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เป็น utility เกี่ยวกับวันที่นะครับ มีฟังก์ชันทั้งหมดที่อยู่ในเกี่ยวกับวันที่นะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างให้กด Control คลิกเข้าไป ถ้า Delphi ของท่านมีมี source code นะครับ เขาก็จะ browse ไปให้นะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรไปหาในในอินเทอร์เน็ตนะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ คราวนี้ผมอยากรู้ว่าถ้าเอา month calendar หนึ่งนะครับ ค่าของวันที่จาก month calendar หนึ่งเทียบกับเวลาวันเวลาปัจจุบันนี้มันต่างกันกี่วันนะครับ ผมก็ต้องอทำยังไงนะครับเอาละครับ ผมจะใช้ edit box เข้ามานะครับ edit box นะครับ edit T edit T edit นะครับ R มาเพื่อจะให้แสดงนะครับ ผมจะเอาอย่างนี้นะครับ เอาละครับ อันนี้คือเทียบกับวันที่ปัจจุบันก่อนนะครับ เทียบกับวันที่ปัจจุบันนะครับ <coughs> ให้แสดงค่าว่าปฏิทินนี้เทียบกับวันที่ปัจจุบันมันห่างกันเท่าไหร่ มันต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็จะเอาแสดงในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสองวิธีที่จะแสดงก็คือเอาปุ่มลงมานะครับ T button นะครับ ใส่เข้ามาเพื่อกดให้แสดงนะครับอ่าตอนนี้ก็ใส่ label นิดนึงนะครับ T label นะ T label นะครับ ก็เอาใส่ไว้นิดนึงว่า อ่า อันนี้ให้ชื่อเป็นอะไรครับ L B L อ่า different นะครับ อ่า นะครับ โดยมีแคปชั่น อ่า แคปชั่นเป็น แคปชั่นนะครับ โดยแคปชั่นเป็นภาษาไทยนิดนึงนะครับ เป็น ต่าง ต่าง จาก วันที่ ปัจจุบัน นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ อันนี้นะครับ เปลี่ยนแคปชั่นให้เป็นคำนวณ ให้เริ่มคำนวณนะครับ อันนี้ยังไม่เกี่ยวนะครับ อ่า สองอันนี้ยังไม่เกี่ยว เลื่อนมาทางนี้ก่อน ยังไม่เกี่ยวนะ ยังไม่เกี่ยว เกี่ยวเฉพาะตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือ ดับเบิลคลิกเข้าไปในนี้นะครับ พอดับเบิลคลิกเข้าไปนะ อ่า ก็จะมี procedure ขึ้นมาหนึ่งนะครับ อ่า procedure ขึ้นมานะครับว่า อ่า <coughs> ให้เราใส่โค้ดลงไปนะครับ เนื่องจากว่าเราใส่ date util เข้ามาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ ใส่ ฟังก์ชันที่มีอยู่ใน date util ได้เลยนะครับงั้นผมประกาศตัวแปรก่อนนะครับ เป็นนะ ในเวอร์ชันนี้นะครับ สามารถประกาศได้อย่างนี้นะครับ เป็น where นะครับ where diff นะ เป็นนะครับ integer นะครับ อย่างนี้ได้ นะครับ อ่ะ ผิดนะครับ ก็มีนี่นิดนึงนี่นะครับ อย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนๆนะครับ เวอร์ชันก่อนๆ where ต้องอยู่ที่ ข้างบนนี้ นะครับ อย่างนี้นะครับ where ต้องอยู่ข้างบนนี้ หรือ หรือ หรือนะครับ หรือ หรือไม่ ไม่ ไม่เอาอย่างนี้เลยนะลบออก ได้หลายวิธีนะครับ สองวิธีนะครับ วิธีที่สามคือผมพิมพ์เลย ว่า diff มีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะครับ คราวนี้เขาก็จะขึ้นแดงๆตรงนี้นะครับ ขีดเส้นใต้แดงๆนะครับ แล้วผมก็ดับเบิลคลิกเพื่อเลือกทั้งหมด แล้วก็ Control Shift V นะครับ พอ Control Shift V อ่ะ อ้าวตาย <laughs> อ่า นี่นะครับ Ctrl Shift V เสร็จแล้วนะครับ เขาจะ pop up declare variable ขึ้นมาให้เราประกาศว่าเอาชนิดไหนนะครับ ผมก็เลือกเป็น integer เลยนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ พอโอเคเสร็จก็จะพิมพ์ให้ตรงนี้นะครับ เขาพิมพ์ให้เราเลยนะครับ เราก็สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเอง มี สาม วิธีนะครับ วิธีการประกาศตัวแปรบน Delphi เวอร์ชัน สิบจุดสาม เป็นต้นมานะครับ ก็จะทำอย่างนี้ได้นะครับ เอาละครับ นี่คือคราวนี้เราอยากรู้ว่าเวลาปัจจุบันใน Delphi คืออะไรนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็ใช้ตัวแปรใช้ฟังก์ชันที่ Delphi ให้อยู่แล้วคือ now นะครับ now เพราะฉะนั้นผมก็ประกาศตัวแปร now ไว้นะครับ เป็น n w นะครับ มีค่าเท่ากับอะไรครับ now now สามารถเป็นได้ทั้งฟังก์ชันและ procedure ถ้าเป็นฟังก์ชันก็อย่างนี้นะครับนะคราวนี้เขาขึ้นอะไรครับ แดงๆนี้ก็ Shift Control V แล้วก็จะเห็นว่าท้ายเป็น เอ็กซ์ เท็น นะครับ เอ็กซ์ เท็น นี่คือเช่นตัวแปรประเภทวันที่นะครับ เป็นได้สองแบบก็คือเป็น t date time กับ เอ็กซ์ เท็น นะครับ ผมสามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น t date time ได้ไม่ error นะครับ ไม่ error นะ เอ็กซ์ เท็น ก็ได้นะครับอ่า <coughs> คราวนี้ ผมจะให้ diff มีค่าเท่ากับนะครับ diff มีค่าเท่ากับ อ่า มันเราต้องใช้ date util แล้วครับ date util อ่า อ่าสามารถสามารถพิมพ์ได้เลยเพราะว่าเราใส่ตัวนี้แล้วนะครับ ก็เป็นอ่า เอาวันเอาเป็นวันนะครับ ก็เป็น day between นะ day between ตรงนี้นะครับ อ่า ก็บอก a now เป็น date t date time แล้วก็ a then เป็น t date time เหมือนกัน now now มีค่าเท่ากับอะไรครับ เราใส่กันแล้ว wn นะครับ แล้วก็ที่ date time ก็เราสามารถใส่วันที่ใน calendar ของเราได้เลยนะครับ เป็น month month calendar หนึ่งถูกไหมครับ dot อะไรครับ dot date นะ dot date นั่นเองปั๊บนะครับ เราได้ diff แล้วนะครับ เราได้ diff แล้วนะครับ แต่นะครับ diff เนี่ยมีค่าเป็น integer อยู่ เราต้องเอา integer เราจะเอาค่าที่ได้นะครับ มาแสดงในตรงนี้ edit หนึ่งนะครับ ซึ่งต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็น string มันถึงจะแสดงได้นะครับ ผมลบค่าเก่ามันออกไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น string มีหลายแบบนะครับ ที่จะเปลี่ยนเป็น string ง่ายๆ ก็คือใช้ใช้อะไรครับ int to string นะครับ หรือ format float มี สอง อันนะครับ int to string นะครับ เพราะฉะนั้นเป็น edit หนึ่งถูกไหมฮะ edit หนึ่ง dot text มีค่าเท่ากับ int to string ถูกไหมครับ อ่า แล้วก็ div อ่า จบแล้วนะครับ นี่ ง่ายๆเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยลองรันดูครับ กด เอฟ เก้า ครับ เมื่อรันเข้ามานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้ผมลองเปลี่ยนวันที่ดูเป็นวันที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกตรงนี้ดู จะเห็นว่าหนึ่งนะ ต่างกันที่วันต่างกันกับวันปัจจุบันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า วันก็คือ ยี่สิบลบหนึ่งเหลือ สิบเก้า นั่นเองนะครับ อันนี้คือเทียบกับเวลาวันเวลาปัจจุบันนะครับ คราวนี้เราจะเอาสองอันนี้มาเทียบกันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาว่าว่าเวลาต่างวันต่างกันกี่วัน แล้วก็เดือนต่างกันกี่เดือน ปีต่างกันกี่ปีนะครับ เดี๋ยวผล <coughs> เดี๋ยวจะต้องวาง control เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่นะครับ ผมก็วาง control เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้เขียนโค้ดขึ้นมาเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็มีปุ่มปุ่มเริ่มปุ่มหยุดนะครับ ปุ่มเริ่มปุ่มหยุดนะครับ ปุ่มเริ่มปุ่มหยุดขึ้นมาเพื่อจับเวลานะครับ จับเวลาแล้วก็นะ แล้วก็มีอ่า ปุ่มบล็อกตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกนะ ก็คือคำนวณว่าสองวันที่นี้ต่างกันกี่ปีนะครับ กี่เดือน แล้วก็กี่วันผมเอานี่นะครับ คัดมาเลยมาใส่ไว้ใน control panel ตัวนี้นะครับ panel ตัวนี้นะครับ edit page นะครับอ่าแล้วก็เลื่อนมามาไว้ตรงนี้ นี่อ่าครับปั๊บเลื่อนขึ้นนิดนึงอ่าอ่าเอาละครับได้แล้วนะครับ แล้วก็นะครับเพิ่ม edit ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนะครับ เอาสามอย่างนี้รวมกันว่าต่างกันกี่วันกี่เดือนแล้วก็กี่ปีเลยเอาใส่นี้นะครับโดยผมจะเคลียร์เทคทิ้งก่อนนะครับตึงนะครับ จากนั้นเราก็มาเขียนโค้ดกันนะครับ โดยนะครับโค้ดเนี่ยนะครับเราก็จะเปลี่ยนนะจากการกดปุ่มนี้มาเป็น on exit ของตัวนี้แทนนะครับของ on exit ของอ่า date time picker หนึ่งแทนนะครับ เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับมาที่เดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวแปรขึ้นมาพร้อมกับนะพร้อมกับใส่ตัวนี้ edit นะ edit สอง text ก็คือเอาวันเดือนปีมารวมกันอยู่ในบรรทัดเดียวนะครับ แล้วก็แสดงใน edit สอง text นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ edit ที่เป็นเดือนกับปีนะครับ edit ปีนะครับ edt year edt diff month นะครับ ก็เอามาแสดงด้วยโดยใช้ฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ month between ตัวนี้จะเป็นบอกความแตกต่างระหว่างสองวันที่นะครับ year between นะครับ ก็เอาบอกความแตกต่างระหว่างสองวันที่เหมือนกันแต่เป็นหน่วยปีนะครับนะแล้วก็เอามาใส่นะครับ โดยใช้คำสั่ง format float เพื่ออแปลง integer นะครับตัวเลขเป็นตัวหนังสือนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับผมก็จะมีปุ่มจับเวลาขึ้นมาด้วยนะครับ จับเวลานะครับสำหรับ <coughs> ดูดูเวลาที่ timer นะครับแล้วก็ใช้เวลาของ ซี พี ยู คือ get tick get tick count นะครับ มาตรงนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันของ Delphi เพื่อนับเวลาในหน่วย millisec นะครับ ในหน่วย millisec เลยนะครับ โดยเอาเวลาเริ่มต้นนะครับใส่แล้วก็เวลาเวลาของ ซี พี ยู นะครับ มาใส่ไว้ในหน่วย millisec เอามาใส่ใน status bar หนึ่งนะครับ status bar ตรงนี้นะครับ status bar หนึ่งนะครับ status bar หนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาใส่ไว้ในนี้นะครับ คราวนี้ก็รู้สึกว่าตัวตัวนี้จะความกว้างจะน้อยไปนะครับ ผมใส่เป็น สองร้อย นะครับ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยเอาออกเลยนะครับ ใส่เป็นหนึ่งนะนะนะครับ <coughs> แล้วก็คราวนี้ที่เริ่มนะครับ ที่ปุ่มเริ่มดับเบิลคลิกเข้าไปครับปิดก่อนดับเบิลคลิกเข้าไปก็ใส่นะครับ เอาตัวแปรเขามานะครับ แล้วก็ get tick เขาเอาไปเก็บไว้นะครับ แล้วก็แสดงนะครับในใน status bar หมายเลขสองนะครับ แสดงเวลานะครับ แสดงเวลาหมายเลขสองแล้วก็ผมก็จะเปลี่ยน timer ตัวนี้นิดนึงนะครับ เปลี่ยน timer ใส่ ให้แสดงวันที่ใน status bar panel ที่ศูนย์นะครับ panel ที่ศูนย์ด้วยนะครับ แล้วก็ panel ที่สองผมจะใส่เข้าไปด้วยนะครับ panel ที่สองนะครับ ก็ให้แสดงอะไรครับ เขาในปัจจุบันนะครับ เขาในปัจจุบันนะ อันนี้เดี๋ยวใส่ status bar ข้างหน้านะครับ อ่า panel ที่สองครับ แสดงเขาด้วยนะครับ เอาละคราวนี้เราก็จะได้ว่าเราจะจับเวลาของ ซี พี ยู ในหน่วย millisec โดยเริ่มกับหยุดนะครับ แล้วดูความแตกต่างระหว่างเริ่มกับหยุดว่ามันต่างกันกี่ millisec นะครับ แล้วก็ความแตกต่างระหว่าง Date Time Picker ตัวนี้นะครับ มารวมมาใส่ในนี้แล้วก็มารวมกันตรงนี้ด้วยนะครับ เอาละครับ ลอง run ดูนะครับ run อ่านะครับปึ๊บนี่ผมขยายเต็มจอเลยนะครับ แล้วก็เลือกนะครับแล้วเลือกอ่าวันนี้เป็นอ่าละอ่าปีก่อนนั้นแล้วกันนะครับ ปีอ่าห้าเก้านะครับ เดือนมีนาวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เดือนมีนานะครับ แล้วก็วันปัจจุบันนะครับ คลิกตรงนี้ถ้าอยู่สิบเก้าแล้วก็คลิกตรงนี้จะมาวันปัจจุบันให้นะครับ แล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะทำไงครับ อ่า พอมาคลิกตรงนี้ตัวนี้ lost focus ปั๊บนะครับ ก็จะคำนวณว่าต่างกัน สี่ ปีนะครับ หรือถ้าคิดเป็นหน่วยเดือนก็ ห้าสิบเก้า เดือน คิดหน่วยวันก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า วันนะครับ แล้วก็เอา สาม อย่างมารวมกันได้อย่างนี้นะครับ อย่างสวยงาม นอกจากนั้นนะครับ อ่า ที่ timer นะครับ timer ก็จะใช้แสดงวันที่นะครับ เวลา แล้วก็หน่วย millisec ใส่ด้วยเห็นไหมครับ เดินเรื่อยๆติ๊ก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 ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เนี่ยหน่วย millisec นะครับ ของของวันที่นะครับ ถ้าผมจับเวลาเริ่มจับเวลาปุ๊บมาเริ่มจับเวลาที่ millisec เท่านี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็รอสักพักหนึ่งก็หยุด หยุดที่เวลาหน่วย millisec เท่านี้นะครับ แล้วก็ความแตกต่างกันก็เป็น หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด millisec นะครับ ตอนเริ่มกับตอนหยุดต่างกันเท่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาเป็นทั้งหมดของ Delphi วันนี้เกี่ยวกับวันที่และเวลานะครับ ก็มีขอทบทวนนะครับ มีต้องใช้นะครับ date util นะครับ แล้วก็เพื่อบอกความแตกต่างของหน่วยเวลานะครับ นอกจากนั้นก็ความแตกต่างในหน่วย millisec เราใช้ฟังก์ชันฟังก์ชันนะครับ get count นะครับ เพื่อจับความแตกต่างในหน่วย millisec นั่นเองนะครับ วันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับ ขอขอบคุณครับ